สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่คอร์ส Data Design Fundamental นะครับคอร์สนี้ก็จะเป็นคอร์สที่ รวมเอา สาม ศาสตร์เข้าด้วยกัน ก็คือ Data Visualization นะครับ Data Storytelling แล้วก็ Interaction Design ซึ่งเป็นคอร์สที่ใหม่มากๆที่ klasssi เนี่ยเป็นที่แรกเลยที่ที่มีการสอนคลาสนี้นะครับทำไมผมถึงมาสอนคลาสนี้นะครับ ผมเองชื่อโจ้นะครับทิติพงศ์เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทบุญมีแลบแล้วก็ Punch Up นะครับ เราทำงานให้คำปรึกษาแล้วก็ผลิต เครื่องมือนะครับ เกี่ยวกับ Data นะครับทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Data Storytelling นะครับที่เอาข้อมูลนะครับที่อาจจะ อยู่ตรงนั้นตรงนี้บ้างนะครับ มารวมกันแล้วก็มานำมาเล่าเป็นเรื่องนะครับ แล้วก็สื่อสารให้กับคนทั่วไปนะครับ ตลอดจนนะครับให้บริการกับลูกค้าในการที่เอาข้อมูลอาจจะเป็นข้อมูลภายในหรือข้อมูลที่เป็น Public นะครับมาทำเป็น Data Analytics เพื่อ นำไปวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเพื่อให้ได้ Insight นะครับมาพัฒนาบริการหรือว่า Product ของตัวเองต่อไป สำหรับคอร์สนี้เนี่ย เราแบ่งออกเป็น ห้า chapter ด้วยกัน นะครับ ก็จะมี chapter ที่หนึ่งนะครับ Introduction เราจะ พาให้เห็นว่าภาพรวมของของ Data Design เนี่ยมันคืออะไร จริงๆเราเป็นเรื่องของคำเป็นเรื่องของ เอ่อ definition ว่าจริงๆแล้วมันหมายถึงอะไรกันแน่ แล้วมันเหมาะกับใครนะครับ chapter ที่ สอง ก็คือ type of data design เราจะไปดูว่าไอ้ data design เนี่ย มันเอาไปใช้ออกมาทำออกมาแล้วมันเป็นอะไรได้บ้างนะครับ ส่วน chapter ที่สาม เราจะลงลึกไปอีกหน่อยนะครับ มาดูกันว่า ไอ้องค์ประกอบของ Data Design เนี่ยที่เราจะต้องคิดถึงมันเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับ chapter ที่ สี่ ก็คือ Data Design Rules นะครับ การสร้าง Data Design ขึ้นมาเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องมีกฎนะครับที่จะทำให้ มันใช้งานได้ง่าย หรือมันใช้งานได้ดีเป็นต้นนะครับ และ chapter ที่ ห้า ก็คือ Data Design in Practice นะครับ เราจะมี mini workshop นะครับให้เราได้ลงมือกันนะครับ มีข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็มาลองทำ Data Dashboard ง่ายๆ ไปด้วยกัน